ปึ๊บ โอ้ยบ่เหยียบครับ เหยียบชันครับ เหยียบชันครับตอนนี้ครับ ขึ้นมาลูกขึ้นมา ปึ๊บลงไปเก้าครับ โอ้ชัน บ่เหยียบก้อนครับเหยียบชันครับปึ๊บ ไม่แล้วครับอยู่หน้าชันครับ ข้ามไปข้ามไปลูกข้ามไป ปึ๊บไปหมุนเก้าครับโอ้ย ปึ๊บ เหยียบ เหยียบโอ้ย
สวัสดีครับ อาจารย์ผู้มีใจรักในการเลี้ยงนกเขานะครับต่อนกเขานะครับ แล้วก็ FC ทุกท่านนะครับ วันนี้ผมก็มีเวลาประมาณชั่วโมงกว่าๆครับ เอานกออกมา ทดสอบนะครับ มาหาแต้มหาคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมนะครับ นี่ก็เอาเพชรนรสิงห์ออกมาครับ กับปะเนียด ใหม่ๆครับปะเนียดหมานทางดีมครับ ก็สิมา เบิ่งมาทดสอบปะเนียดครับ ว่ามันสิ มีข้อผิดพลาดหรือว่า มี อิหยังเฮ็ดให้เราได้ต้องแก้ไขปรับปรุงหรือเปล่านะครับ เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ โอ้ เป็นนกฮู้แท้แล้วครับ เห็นพะเนียดแล้วก็ บินออกเลย ขึ้นมาเบิ่งพะเนียดแล้วก็บินละออกไปเลยครับ ตอนนี้ไปขันอยู่ อีกต้นหนึ่งประมาณ 10-20 นาทีแล้วครับ 10 กว่านาทีแล้วครับ บ่ยอมร่วมต้นเก่าเลยครับ นะครับ มีตัวหนึ่งล่อนไปพุ่นครับ เขาตัวหนึ่งล่อนไปพุ่นครับ ครับป่านี้ก็เป็น ป่าใกล้ถนนใหญ่นะครับ เป็นป่าที่ เซียนนกเขาผ่านมาก็แวะกันครับ นกอาจสิ รู้พะเนียดนะครับ เพราะว่าคนต่อหลายครับ ครับ เสียงคูอยู่ข้างล่างนะครับ จังหวะดีนะครับนกป่าตัวนี้ครับ บ่ยอมขึ้นมาเลยครับ ไปคูอยู่ต้นสักอีกต้นหนึ่งครับ ห่างประมาณจัก 10 เมตรนะครับ ห่างจากต้น นกต่ออยู่นะครับ ดูจังหวะเรียกใกล้เคียงนกต่อเลยครับ มีเสียงแปลกๆครับ เสียงคล้ายๆครับ โอ้นกเขาใหญ่ครับ นี่ครับอยู่หม้องนี้ครับ ขันอยู่ไกลๆครับ แต่ตอนนี้นก ป่าอาจจะเห็นผมนะครับเพราะผมบ่ได้พรางนะครับ ผมอยู่ห่างจากนกประมาณ30เมตรครับบ่ได้พรางครับอยู่โล่งๆครับอยู่กลางถนนครับ ครับกุ๊กตีอะไรกันนะครับ บ่รวมครับ สองกุ๊กนึกว่าสิตีแต่ไรมารวมบ่รวมครับ ข้ามไปอีกต้นหนึ่งครับ โอ้โหไฟก็หลายครับบินสวนไปสวนมาอยู่ ต้นนี้ผมก็ต่อประมาณ30นาทีนะครับ นก ป่าลางแบบนี้ถ้า เกิดมันสิเข้ามันเข้าไปโดนแล้วนะครับเข้าไปตั้งแต่ตอบแรกแล้ว ครับป่าลางนะครับบ่คือป่าสูงนะครับ ป่าลาง ตาบ่โดนครับถ้าหาวถ้าเขาตีนี่ แป๊บเดียวตีครับแป๊บเดียวติดครับแล้วก็ คิดว่าสิเป็นนกลูกพะเนียดครับเพราะว่าแถวนี้มันใกล้ทางครับ บินข้ามไปแล้วครับ บินข้ามไปตีตัวสองกุกแล้วครับ แสดงว่าอาจจะเป็นคู่กันก็ได้นะครับนกครับ มันอยู่นำกันครับบินไปบินมาอยู่นี่ครับ ถ้าบ่มีคู่กันก็ฝูงกันนะครับ พอมานี่เห็นนกอยู่สองตัว บ่อนี่นะครับ นกผมก็เงียบไปแล้วครับ เพราะนกป่าบินข้ามไปแล้วครับบินเลยไปแล้วครับ ครับไปคู่กันอยู่คุณครับไปคู่กันเองครับ เดี๋ยวผมต้องเอาลงครับไปหาต้นไม้ครับ หาขึ้นต้นไม้ครับเพราะว่านกอาจจะเป็นนกลูกครับ สังเกตจากการเข้ามาครั้งแรกนะครับเข้ามาครั้งแรกเข้ามา จับต่ำๆแล้วพอขึ้นไปเห็นพะเนียดแล้วก็ หลบหนีเลยครับออกหนีเลยครับ ไม่ยอมเข้าตีครับ นะครับขอเก็บครับ ต้นนี้ ไม้นี้บ่สำเร็จนะครับ เดี๋ยวรอเบิ่งไม้สองครับ เรียบร้อยครับ ครับ พอสีใส่นะครับ มาแบบเดาๆครับ เหมาะครับพื้นที่ครับป่านี่ครับ ไม่ครับ ต้นไม้ เป็นภูเล็กน้อยครับ
เขาร่วมต้นแล้วครับ นี่ครับ กูเลยครับ แต่บ่ทันเห็นตัวครับตอนนี้ครับ เขามาทางหลังครับ ผมบ่เห็นครับ เขามาหม่องใดครับ ผมมันใหญ่นะครับ เสียงคู่อยู่อีกฟากหนึ่งของพุ่มครับ ครับ เสียงคู่ครับ นกต่อก็บ่เห็นนกป่าครับตอนนี้ครับ มาแล้วครับ เห็นแล้วครับ เห็นแล้วครับ ตอนนี้เห็นแล้วครับ โอ้ ไห้ครับ ปึ๊บ นะครับ ลงไปข้างล่างครับ ปึ๊บ โอ้ย เหยียบครับ เหยียบชานครับ เหยียบชานครับตอนนี้ ขึ้นมา ขึ้นมา ปึ๊บ ลงไปเก่าครับ โอ้ ชัน บ่เหยียบก้อนครับ เหยียบชานครับ ปึ๊บ ไม่แล้วครับ อยู่หน้าชานครับ ข้ามไป ข้ามไปลูก ข้ามไป ปึ๊บ ไปหม่องเก่าครับ โอ้ย ปึ๊บ เหยียบ อุ้ย โอ้ย ตีพลาดครับ ตีพลาดครับผม เหยียบมิ่นเกินไปครับ โอ้ย ขนโลนโป่งเลยครับ นี่แหละครับ พะเนียดครับ ชานสั้นไปหน่อยครับ ค้อนมันสั้นครับ แล้วก็การวางของผมวางมามิ่นครับ เว้นหน้าชานไว้หลายครับ จริงๆ แล้วผมว่าสิขยับให้มันชิดกับกิ่งที่ว่าตั้งขึ้นนะครับ ทีนี้มันมีใบไม้ข้างหลังมันบังครับ ผมก็เลยต้องเอามากดใบไม้ครับ นี่คือพลาดครับ
ครับมื้อนี้ก็ บ่มีแต้มนะครับขึ้นสองต้นครับ สองต้นสองไม้ครับบ่มีแต้มครับ ต้นแรกนกหาลู่พะเนียดครับว่าเขาร่วมพักหนึ่งครับ เห็นพะเนียดก็ละหนีไปครับ ต้นสองพะเนียดตีพลาดครับ นี่ครับ นกเขามาเหยียบตรงปลายค้อนเนี่ยครับผมไม่ได้เสียบไม้ครับเสียบใบไม้ครับอันนี้ห้อยเสียบที่หลังเลยครับ ปลายค้อนตรงนี้ครับ จริงๆผมจะเสียบใบไม้นะครับมื้อนี้ผม คิดจังไหนบ่ครับบ่ได้เสียบใบไม้นะครับ เฮ็ดให้นกมันยางเขาครับ นกยางเขา พอย่างเขาแล้วก็นกมันเหยียบปลายครับ อย่างสีให้เบิ่งครับ นกเขามากอะ มาเหยียบปลาย เหยียบปลายนี่นะครับ นี่ครับมาเหยียบปลายตัวนี้นะครับ เหยียบปลายปุ๊บพะเนียดกับฟาดครับนกบ่ทันได้ มาถึง แถวนี้นะแถวนี้มันจะกวมครับ แต่ตรงนี้มันจะเป็นปลายครับนกเหยียบปุ๊บลันฟาด ฟาดนกกระเด็นนะครับฟาดนกตีตัวนกนะครับ นกบาดเจ็บนะครับพอกลับขึ้นมาอีกนะครับ นี่ก็เป็นฝากเป็น ข้อผิดพลาดอีกอันนึงนะครับสำหรับเซียนนกรุ่นใหม่นะครับ ให้ระวังไปครับ แล้วก็ผมวางชานมันไกลครับ ก็คือกิ่ง ข้างหน้านะครับกิ่งค้อนที่ผมวางนะครับ ผมปล่อยให้มันมีพื้นที่นก ลงไปเล่นนะครับ ก็ย่าน ความคิดอย่างนั้นก็คือ ย่านนกมันเข้ามันติดเร็วโพดแล้วครับถือว่าได้เห็นคลิปเห็นหยังนะครับกะว่าสิมันเล่นแล้วสิมันโดดเข้าแต่ว่านกมันย่างเข้าครับ พอย่างเข้าปุ๊บพะเนียดลั่นกับฟาดนกครับ มื้อนี้ก็คงสิ พอแค่นี้นะครับประมาณ นี่ประมาณ2 โมงแล้วครับที่ไปธุระนะครับ ขอบคุณที่ติดตามนะครับ ครับสวัสดีครับ